สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์กับช่วงหน้าหนึ่งแน่นอน
หน้าหนึ่งแน่นอนครับ
นะครับวันนี้โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากเลยนะฮะ
โอ้โห นะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตา
ด้วยชุด ด้วยชุดตรีมใหม่เราก็ต้องแบบ
ธีมใหม่
ตีใหม่
หน้าหนึ่งแน่นอน
เหรอฮะ
<laughs> ติดคุณครูไหม
แหม
โอ้โห
ดูแบบลายลายตามาก
อย่าดื้อนะคะนักเรียน ไม่ใช่ละ
เอาไม่เรียวมาถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ
ไปให้ญ่ๆแล้วล่ะ
แหมคุณจะแลกเกรดเหรอ
จะแลกเกรด
แลกเกรดนะ
แลก
แลกเกรด
อย่าอย่า
เกรด
อะไรไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ดีไม่
ไปทำนะแหม
โอ้โห โอ้โห
ดี
อย่าไปทำแบบคุณกิตินันนะนะ
โอ้โห
อันนี้แลกอะไรคะ
อะไร
อันนั้นแลกอย่างอื่นนะ
อย่าเลย น่าเกลียด
อ่ามากันที่ข่าวดีกว่าครับเมื่อวานนี้คุณกิตินันเข้าเป้าไหม
ค่ะ
เข้าไปสองข่าวด้วยกันนะครับอืม
อืม โอ้ my god
นั่นก็คือเรื่องที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต มือสังหารเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือตำรวจรวบปลัดเทศบาลตำบลบ้านกลาง ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดครับ
มากันที่ข่าววันนี้ดีกว่าครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะ การจัดอันดับการค้ามนุษย์นะครับ ในที่สุดแล้วประเทศไทยก็เลื่อนอันดับขึ้นมาจาก
ครับ
tier สามขึ้นไปเป็น
อืม
tier สองนะฮะ
อ
อ่า
จากรายงา
ืม
อันนี้ทางการแล้วทางการแล้ว
นของ
ค่ะ
สหรัฐเป็นคนพูดเองเลย
ทางการ ใช่แล้วครับ
ครับ
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระบุถึงรายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา จัดอันดับให้ไทยขยับขึ้นมาระดับ tier สองว่า
อืม
ยืนยันต้องเดินหน้าทำต่อ
ครับ
รัฐบาลที่ผ่านมาทำมาหลายปีแล้วแต่ไม่สำเร็จ
อ
ตนก็ทำให้เต็มที่
ืม
ส่วนแนวโน้มที่สหภาพยุโรปจะพิจารณาการแก้ปัญหาประมงผิดกฎหมาย ตามกฎ ไอ ยู ยู นั้นตอบไม่ได้ เพราะมีเรื่องที่ต้องแก้จำนวนมากครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูใน
ค่ะ
ครับ
ส่วนของประมง ไอ ยูยู
ใช่
เนี่ยก็เรื่องสำคัญ
ของ ของสหภาพยุโรปนะ
ใช่ใช่
นะครับต่อ
อืม
ค่ะ
กันที่เรื่องราวนี้นะครับที่เขามีข่าวว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยครับจะไปเชิญนักการเมืองมาคุยกัน
อื
นะฮะ
อืม
ม
อันนี้โอ้โหก็ฮือฮากันมากเลยนะครับในไหน
ครับ
ค่ะ
หลายสำนักเลยทีเดียวนะฮะ
ฮะ
วันนี้ครับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เตือนว่า
ครับ
เตือนไปทางคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะที่จะเชิญอดีตนักการเมืองมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกประเทศนะครับบอกว่า อย่าคุยกันหลายคน
อืม
เพราะผิดกฎหมายและ
ห้ามชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะ
อ่าใช่และอย่าให้ขัดแย้งครับ
อืม ค่ะ
เออ
ด้านอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณธนาชีระวินิตครับก็ระบุถึงกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์โพสต์ เฟซบุ๊กพาดพิงถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับบอกว่าบิดเบือน
ค่ะ
อืม
อืม
ยกตนข่มท่านแล้วก็สร้างประเด็นทางการเมืองนะฮะ
โอ้โห หนักหน่วงจริงๆ
อ่าก็รุนแรงกันไป
ครับ
ค่ะ ของนี้นิวค่ะ มากันที่แนวคิดในการแก้ปัญหาเด็กตีกันบ้างค่ะ
อ่าเห็นว่ามีม สี่สิบสี่
อืม
มาแล้วก็ยังเกิดปัญหาอยู่
โอ้โห ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะก็เลยมีการถกแนวคิดกันค่ะ
ครับ
อืม
ล่าสุดค่ะวันนี้ทางด้านโฆษกคสชค่ะพันเอกปิยพงษ์กลิ่นพันธ์ค่ะระบุว่า ที่ประชุมการขับเคลื่อนและปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน มีแนวคิดพิจารณาให้นักเรียนตีกันช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบปี
เออ
ทำไมฮะ
จะถูกขึ้นบัญชีดำเป็นทหารเกณฑ์ทันที
โอ้
ทหารเกณฑ์เลยเหรอ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็น
โอ้โ
อ่า
ทันทีเมื่อจบเมื่อศึกษาจบแล้วก็อายุเข้าเกณฑ์
ห
อืม
ค่ะ โดยไม่ต้องผ่านการตรวจเลือกทหารซึ่งขณะ
โอ้โห
อืม
นี้ค่ะกำลังศึกษาข้อกฎหมายอยู่ว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่แล้วมีความเหมาะสมหรือเปล่า
โอ
ครับ
โอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจ
้ ถ้าสมมติว่าตีกัน
น่าสนใจ
น่าสนใจ
ตีกันอ่าถ้าคดีลหุโทษทำร้ายร่างกายกัน
อ่า
อืม
ก็อ่าไปดำเนินคดีกัน
อ่ะ
พอเสร็จสรรพมาปั๊บ
จ้ะ
พอถึงเกณฑ์ปั๊บ
เออ
ไม่ต้องอะไรนะ
ไม่
ได้รับ
คะเป็น
ต้องจับแล้ว
สิทธิ์เลย
เลย
เป็น
ทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเลยค่ะ
เลย
โอ้โห
โอ้โห
เออ
นะ
นะฮะ
นะคะ
ครับ มาเรื่องต่อไปนะ ขอเตือนภัยสำหรับชาวนานะครับ
อืม
ครับ
ก็มีการจับกุมแก๊ง สิบแปด มงกุฎนะฮะ ตุ๋นชาวนา
อืม
อะไรอีกล่ะ
นะครับ เรื่องนี้นะครับ ทางด้านตำรวจภูธรภาคสอง จับกุมชายวัย สี่สิบสาม ปี
ค่ะ
หลังร่วมกับภรรยาอ้างตัวว่าเป็นพ่อค้าข้าว เข้าไปขอซื้อข้าวเปลือกให้ราคาสูงกับชาวนา สิบเอ็ด ราย
อื
ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและฉะเชิงเทรา
ม
แถบภาคตะวันออกนะ
ค่ะ
ใช่ครับ สูงถึงตันละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โหค่ะ
ครับ
พอตกลงกันได้แล้วก็จะมาเกี่ยวข้าวเอง
อืม
แล้วนำรถมาบรรทุกเนี่ยมาฮะ มาขนข้าวเปลือกไป อ้างว่าเอาไปสีก่อน แล้วจะเอาเงินมาให้หลังสีเสร็จแต่หลังจากนั้นกลับไม่เอาเงินไปให้และหลบหนีไป
อืม ค่ะ อืม
สร้างความเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาทครับ
อื
อ้าว
มน่า
โอ้โ
โอ
สงสาร
ห
้ ชักกันหน้าด้านๆเลยนะ
ค่ะ อ่าอ่า
อ๋อชาวนานี่อุตส่าห์นะครับปลูกมา
ใช่
ใช่น่าสงสารมาก
อย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ
อืม
แหมพูดถึงชาวนานี่ก็มีเรื่องราวภัยพิบัตินะครับที่ผลมี
อืม
อืม
ผลกระทบต่อชาวนา
อ่า
ค่ะ
แน่นอนครับกับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากครับตอนนี้เกิดขึ้นทางภาคเหนือเมื่อวานนี้เราพูดไปแล้วภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็โดนได้รับผล
ครับ ครับ
อืม
อืม
กระทบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างภาคเหนือครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอแม่วางเนี่ยชาวบ้านเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนและวัดครับหลังถูกโคลนไหลมากับน้ำป่าพัดเข้าถล่มสูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะ
อืม โอ้โห
อื
ทำให้ชาวบ้านครับจำนวน
ม
สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
อืม
ด้านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็โดนด้วยนะฮะ
ครับ
อืมอืม
ที่อำเภอสำโรง
อืม
อืม
พื้นที่เพาะปลูกนะครับจำนวนแปดตำบลเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
หกพันสี่ร้อยไร่
โอ้โห
โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ถนนนะฮะถูกน้ำกัดเซาะนะฮะ
ครับ
ขาดเลยนะครับจนต้องนำไม้เนี่ยมาเป็นสะพานเชื่อมหมู่บ้านนะฮะชั่วคราวเลยทีเดียว
อืมอืม
ครับ
ส่งผลให้น้ำนะครับในแม่น้ำมูลมีระดับเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีในเรื่องของน้ำ
ครับ อ่า ใช่แต่ว่าเรื่องพายุฝนอะไรประมาณนี้ฮะ
นะแต่ว่า
ฝนฟ้าคะนองก็ระมัดระวังนะครับ
อืมอืม
สำหรับน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากครับ
ใช่ อ่าคุณกิตตินัยก็ต้องระวังนะเวลาออกไปข้างนอกต้องใส่
ค่ะ
เออ
ถุงนะฮะ
ใส่ถุงอะไร
อ้าวหมายถึงของไงถ้ากระเป๋าแบบว่าป้องกันในนี้ไม่ได้อะป้องกันแบบว่าป้องกันฝนไม่
ต้องมัดเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกระเป๋าผมกันน้ำได้
ได้ก็ต้องหาถุง อ๋อเหรอฮะอ๋อนะครับ
อืม ครับผมช่วงหน้าทั้งเด็ดทั้งโดนครับ จะมีเรื่องราวอะไรนั้น พักสักครู่เดียวครับ